ได้แล้ว
ไหนไหนไปดูดิ อีกาตกปลาค่ะบ่อตัวเองไม่ตกค่ะมาตกบ่อเรา
ได้แค่สองตัวเอง
ทำไมไม่เอาอะไรมาใส่ล่ะ
ก็ไม่มีอ่ะ มีอะไรปะ
ได้กี่ตัวเดี๋ยวมันจะตายไม่ใส่อ่ะ
มันตุยไปหมดแล้ว ไปมันเถอะ
เนี่ยใส่นี้ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวมันไปกินเหยื่อ
พี่ไม้หาถุงให้หน่อยดิมีปะ ถุงก๊อบแก๊บพ่อเยอะอยู่นี่
ทำไมถึงว่าปลาตะเพียนดกจัง
ใหญ่ไปเปล่า
โอ้แค่นี้แหละ มันจะได้ตีได้ เยอะๆถ้าหลุดก็ไม่ว่ากัน
เอาเร็วๆ เบ็ดฝรั่งต้องซื้อให้ดูซิมันจะได้ปลาไหม
แล้วก็ต้องรอไป
ได้ไหม
ฮ่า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 
ก้าหมู
มามา
หุ่นอีไม้ดูก่อน
กินน้ำหน่อยสิ
อ่ะละน้ำให้นางกิน
เอาใส่ถุงน้ำ
กินน้ำหน่อย
มันลึกไปเปล่ากะ
ไม่ลึกโลก จะหมายถึงว่าได้แต่ปลาตะเพียน
อืม
เอ้ยปลา เออถูกแล้วปลาตะเพียน
ตาเดียวอาบน้ำ
ตาเดียวอย่าลงลงเบาๆเดี๋ยวปลาไม่กิน ลงเบาๆนะ
น้ำไม้กับตาเดียว มันลึกไปเปล่ากะ
ไม่ลึกหรอกปลากระตกแบบนี้แหละ ถ้าตกชายนู้นมันจะมีปลา
รอนานจัง
หรือไว้ก่อนขอลองเช็คก่อน
มันยังไม่อันนี้ถ้ามันมีแล้วมันก็จะดื้อตึง
จะโยนไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีปลา ตัวตัวที่เรากาแกะแกะเบ็ดมานั่นแหละตัดตุดติดตรงนั้น
ถ้ามันติดแล้วสายมันจะตึง
ก็ลอง ลงเบาๆลงเบาๆ
เหมือนมันตอดอยู่นะคะแต่มันไม่ตึงว่ะ
ไม่ใช่มัน
ตอดอยู่ ไม่ตอดหรอ
อันนั้นโคกอะไร
หึ
คอกใครคอกอะไรคอกปลาอะไร คอกปลาอะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเคสให้เหมือนกันแหละ เอามาสีดำมากินสีขาว
มันทำตามมากิน
ไอ้สีฟ้า
เขียว
ฟ้า
ดูยังไงเป็นฟ้า ไม่เห็นได้เลยกะ
ลองไปก่อนสิ ตกปลามันต้องใช้เวลานาน
มาแอบดูตาเดี่ยวอาบน้ำในกานิสัยไม่ดี <laughs> มึงเป็นผู้ชายนะต้องดูผู้หญิง
นั่นแหละ
ไปทางนู้นบ้างนี้ล่ะ ไกลๆนู่นนะ ทางนี้มันรู้แล้วแหละ มันใหญ่ไปเปล่า
ไม่ใหญ่
มันเห็นเหยื่อมันเห็นแหลมๆนะมันจะกินไง
แหลมแหลมมัน
ใช่ มันเห็นแล้วแหละมันไม่กิน แล้วมันใหญ่ไปด้วยน่ะ จะได้ไหมเนี่ยไปกัน
ได้แน่นอน
ไป
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม เร็วๆสี่นาทีแล้ว
อ้าว
เพื่อ
อ้าว
อะไรอะอีกอะ เบ็ดหาย
เบ็ด
พัง จบ หมด